ในคราวที่หลวงปู่ชอบ ฐานสโม กราบลาองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เพื่อออกธุดงค์วิเวกจากบ้านหนองผือ มุ่งหน้าสู่เมืองเลยนั้น มีพระหนุ่มรูปหนึ่ง คือหลวงปู่ซามา อจุตโต เกิดแรงศรัทธาอย่างแรงกล้า อยากจะติดตามครูบาอาจารย์ออกวิเวกด้วย ท่านกราบเรียนหลวงปู่ชอบด้วยความนอบน้อมว่า กระผมขอติดตามครูบาอาจารย์ออกเที่ยววิเวกด้วยครับ แต่หลวงปู่ชอบกลับส่ายหน้าแล้วกล่าวอย่างเมตตา อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนั่นแหละดีแล้ว กับผมมันลำบากนัก ต้องอดทนมาก หากใจไม่มั่นจะอยู่กับผมยาก แต่หลวงปู่ซามายังคงกราบเรียนด้วยใจมุ่งมั่น ขอเพียงได้ติดตามไปปฏิบัติ แม้ต้องลำบากเพียงใด กระผมก็ยอมครับ หลวงปู่ชอบยังคงไม่อนุญาตในวันนั้น แต่พอรุ่งขึ้นเมื่อท่านออกเดินทางจากบ้านหนองผือมาได้ไม่นาน กลับเห็นพระรูปหนึ่งเดินตามมาแต่ไกล จึงหยุดมองแล้วเอ่ยถามว่า เฒ่าหลังลายจะไปไหนถึงแต่งบริขารเต็มยศ เพราะหลวงปู่ซามาท่านมีรอยสักเต็มแผ่นหลัง หลวงปู่ซามาตอบเพียงสั้นๆว่า กระผมขอติดตามท่านอาจารย์เที่ยววิเวกด้วยขอรับ หลวงปู่ชอบจึงดุขึ้นอีก ฟังไม่รู้เรื่องหรือ ผมห้ามไม่ให้ไปด้วย แต่หลวงปู่ซามากลับนิ่ง ไม่ตอบโต้ ไม่แก้ตัว นิ่งด้วยความเคารพและเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา ขณะนั้นเอง หลวงปู่ชอบได้ระลึกถึงอดีตของตนเอง เมื่อครั้งเคยถูกหลวงปู่มั่น ลองใจ และเคยรู้สึกน้อยใจในวันนั้น แต่สุดท้ายก็ได้เห็นว่า ความตั้งมั่นในธรรมเท่านั้น คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ต้องการเห็นจากศิษย์ หลวงปู่ชอบจึงเมตตายอมให้หลวงปู่ซามาได้ติดตาม และตั้งแต่นั้นทั้งสองท่านก็ได้ออกเที่ยววิเวกด้วยกัน ฝึกฝนจิตใจ ทดสอบความเพียรในธรรม และสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่พระศาสนา เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า หนทางแห่งธรรมไม่อาจก้าวด้วยเท้า หากใจไม่เดินด้วยศรัทธา เพราะความเพียรที่แท้คือการอดทนในสิ่งที่ควรอดทน และศิษย์แท้คือผู้พร้อมเรียนรู้แม้ต้องลำบากต่อไป ผู้มีใจศรัทธาย่อมเดินได้ไกล แม้ทางจะลำบาก แต่ผู้มีครูแท้ย่อมไม่หลงทางแม้ในความมืด